สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้เราจะมาแชร์เคล็ดลับง่ายๆนะคะ ในการแก้อาการปากเหม็น มีกลิ่นปาก เหงือกบวม เหงือกอักเสบ หรือแม้กระทั่งปวดฟันนะคะ จะสามารถหายได้ง่ายๆด้วย 4 สิ่งนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยนะคะ สิ่งที่ต้องเตรียมนะคะ ก็จะมี มะนาว กระเทียม เกลือป่น แล้วอันนี้จะเป็นยาสีฟันนะคะ ใครใช้ยี่ห้อไหนก็ใช้ยี่ห้อนั้นได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยค่ะ กระเทียมที่เราใช้วันนี้จะเป็นกระเทียมจีนนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใครไม่มีใช้เป็นกระเทียมไทยก็ได้ค่ะ ก็ให้เราปอกเปลือกก่อนเลยนะคะ ใช้เพียงแค่1กลีบแค่นี้นะคะ ก็สามารถทำแก้ปากเหม็นได้แล้วนะคะ ไม่ต้องใช้เยอะอะไรมากมายเลย เพราะว่ากระเทียมนะคะ เขาจะมี ส่วนที่จะช่วยลดการบวมของเหงือกด้วยนะคะ เนี่ยเป็นธรรมชาติมากๆ แล้วก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านด้วยนะคะ อันนี้เราจะหั่นเขาเป็นเล็กๆ เพื่อที่จะได้สะดวกเวลาเอาไปตำเท่านั้นเองค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็นำกระเทียมลงครกได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะใส่เกลือลงไป1ช้อนชานะคะ โขลกรวมกันเลยค่ะ ที่เราให้ใส่เกลือนะคะ ก็เพราะว่าเกลือเขาจะช่วยทำให้กระเทียมเนี่ยลดความเผ็ดร้อนลงไปนะคะ แล้วเกลือก็มีส่วนที่จะช่วยไปรักษาอาการบวมของเหงือกด้วยนะ เคยเห็นไหมปกติถ้าเวลาเราเหงือกบวมบางทีผู้ใหญ่ที่บ้านก็จะให้เราอมน้ำเกลือนะคะ เพราะฉะนั้นเกลือเนี่ยก็มีประโยชน์แล้วก็ไม่มีโทษเลยนะ สูตรนี้เราใช้แต่สิ่งของที่มีอยู่ในครัวเรือนแล้วก็ไม่มีอันตรายเลยค่ะ ก็โขลกให้ละเอียดเลยนะคะ เราก็จะโขลกให้ละเอียดประมาณนี้เลยนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ตักออกมาใส่ถ้วยไว้ค่ะ แล้วเราก็จะบีบมะนาวลงไปนะคะ สัก 2-3 หยดค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราบีบยาสีฟันค่ะ ลงไปเลยสักประมาณ 1 ช้อนชานะคะ หรือว่าถ้าเทียบง่ายๆก็ประมาณ 1 นิ้วเนาะ บีบลงไปได้เลย จะใช้เป็นยาสีฟันสูตรไหนก็ได้นะคะ เสร็จแล้วก็คือให้เราคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยค่ะ ถ้าเกิดว่ากลัวว่าเขาจะเผ็ดจากกระเทียมนะคะ ก็สามารถเติมยาสีฟันลงไปได้อีกนะคะ จะได้มีความซ่าๆ แล้วก็มีรสชาติของยาสีฟันช่วยกลบความฉุนความเผ็ดของกระเทียมได้นะคะ ตอนนี้เราก็คนให้เข้ากันแบบนี้เลยนะ นี่นะคะ เพียงแค่นี้ง่ายๆเลยนะ เราทำแค่นี้นะคะเนี่ยสูตรนี้ก็จะช่วยลดอาการปากเหม็นหรือแม้กระทั่งเหงือกบวมเหงือกอักเสบนะคะ แปรงทุกวันนะเช้าเย็นหรือว่าใครไม่สะดวกแปรงตอนเช้า แปรงแค่ตอนก่อนนอนก็ได้นะคะ นี่นะคะ เราก็นำแปรงสีฟันมานะนี่แล้วก็ใส่ไว้อย่างนี้นะคะ แล้วก็นำไปแปรงได้เลยเช้าเย็นหรือว่าเราจะแปรงแค่ช่วงเย็นอย่างเดียวก็ได้นะคะ รับรองว่าถ้าเราทำแบบนี้ทุกวันนะคะ กลิ่นปากจะไม่มีแน่นอน ใครปากเหม็นเหงือกอักเสบเหงือกบวม หรือแม้กระทั่งปวดฟันนะคะ หายสนิทแน่นอน อย่าลืมลองนำไปทำกันนะคะ เพราะว่าสูตรนี้ธรรมชาติมากๆ ไม่มีสารตกค้าง ไม่อันตรายแน่นอนค่ะ